สวัสดีครับผมพบพอกันอีกแล้วกับบ่าวเซียนผ้าแสบครับพี่น้องครับโอ้ยยามตำอันนี้เกือบเลย
จะเอาอันหนึ่งอันนั้นใส่อีกวะ
เขาขัวก็รวยหนาคือโอ้ย
เออ
มาให้มาหน้าก็มีแต่ให้พุ่นน่ะเฮ้ยสองตัวสามตัว
มันตายบ่คะเฮาเฮ็ดนั่น
โอ้ย ตายแต่ก็ตายยากเอา ถือเอาเขา
บ่ได้เอาอันตัวให้มามันตกให้เฮากิน
นี่หรอก
ข้อยบอกให้เจ้าไปล้างโต๊ะข้อยไปล้างโต๊ะแล้วเจ้าก็บ่ไปล้างมาติดเนาะ
ให้ให้ให้ขึ้นโตมาพี่น้องมากินเขากันบานนี่พี่น้องคุณน่ะโอ้ยไตน้ำเข่าคุณน่ะ
สวัสดีค่ะอยู่กับแม่ออกค้ำนะคะมื้อนี้มากิน
มันก็ว่าโพดแถบานนี่
มากิน
กินหยังล่ะกินให้
กินกกินอะไร
<laughs> กินไอ้ก้อยเต้นก้อยเต้นพี่น้องก้อยเต้นมือแต่เช้าเลยคุณนะ ตำไอ้ก้อยใส่บักกอก แซ่บๆน้ำกันครับพี่น้องครับ บ่บ่
เขาละบ่อยากเลยเขาเฮ็ดไหน
อืม อืม
กินเกาแซ่บ
ก้อยเต้นก้อยเต้น
อืม
อืม
เขาก็บ่ได้งานของฝาก
หืม
ของฝากเขาคือบ่ได้งาน
มาจะเอาสาวดาวมาฝากมันออกคำอยู่
หืม
เอามาช่วยจะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
เขาบ่ต้องการ ซอยเฮ็ดเวียกได้อยู่แต่ว่าคันซอยใช้เงินเขาบ่มัก
ซอยเฮ็ดซอยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
ต่างมาใช้เงินซ้ำกว่า
อืม ผักกระโดน พี่น้อง กระโดนปลากระโดนน้ำ อืม อืมกินกับก้อยเต้น เข้ากัน ดีบันหยัง โอ้กุ้งใหญ่ก็มีด้วย อืม
หลายคนหนึ่งหกหลายคน
บ่
อืม บ่มัก
อืม แซ่บๆเหมือนกันใส่บักกอก จำบักกอกก่อน มักจำเด้อครับก็ได้จำเอา
เป็นน้ำอยู่ไหม
หืม
น้ำมันอยู่ไหม
ว่า
ฮะ
อืมบักพริกยังง่ายหน่อยดีครับ
กินหนู เผ็ดเด้อ
แต่สมชื่อว่ะ
จิ้วแต่เจียวเด้อ
บ่บ่เป็นไร อ่า
กินอีกกินให้มันเบิด
อืม ผักกระโดน กระโดนน้ำ
มันอยู่บ่ไปเที่ยว
บ่ม่วนบ่มีเมียเลยบ่ม่วน
เที่ยวมันบอก
<laughs>
ไปเฮ็ดหยังค่ะ
ก็ยังว่าสังคม โอ้ยให้ก็เพราะให้ไอ้ยอม
หันมาบ่ม่วนเนาะ เว้าคือแท้น้อบักเฒ่า
อืม
ข้อยนี่บ่มีผัวแฮ่งม่วน
เตี้ย
อืมไปไสก็ไป
อืม ดีดี เฮ็ดดีเฮ็ดดีเฮ็ดดี มามา โอ้น้ำนี่ทั้งนี้ก็นี่ อืม
ข้อย ข้อยสิไปเที่ยวเด้อ หมู่ข้อยมา อีนี่นี่มาข้อยไปเที่ยวเด้อ ได้ยินบ่
ไปได้กลับไป
เออ แล้วสิพา เดี๋ยว
มามา
อีกบ่กี่มื้อแล้วอีนี่นี่มาแล้วสิพาให้เบิ่งว่ามันไปไสมา
อืม
ว่ามันหายตัวไปไส
อืม มะเขือก็แซ่บเด้ ก้อยกุ้งครับพี่น้องครับ อืม
พอกินข้าวบ่มีความสุขเนี่ย
อืม
มันไตเลยเสือข้อย
มา
อืม
อืม มันก็ตากกันยังมาไกลวะ โอ้อยากต้มบ่
มันหาแฟน พอมีเงินซื้อกุ้งใหญ่ก็กินกุ้งน้อยไปนี่
อืมไม่งั้นกินกุ้งย่างกินกุ้งหน่อยนะเฮ้ยเช้า
<laughs>
อืมนี่คือเนาะ
อืมฝันนะ
กินอยู่แบบเกลือบักกอก
วาสนา
มันกินได้วะเนี่ย
วาสนา ได้
เดี๋ยวผมกินเกลือบักกอกผม
วาสนาข้อยมันได้ยินตัวแดงเกินประสาทเจียว
อืม อืม
<laughs> ว่าเป็นสาวพรนะ
เอา อืมหวานป่ะ
มึงสาวพรได้เป็นหมาคือสาวพร
บ่ บักกอกหวานหวานป่ะ อืม
มึงแต่สาวพรในเลยเป็นบา
อืม พริกหนู อืม
จับมันเขาแตกเขามึงเขาเฟ่เบิด
เอา ก็มักจำเนาะ ใบกระโดดน้ำครับ พันใส่เลยพี่น้อง
มันงานกับปีใหม่แล้วให้มาปีใหม่แล้วเนาะ ก็หอนบ้านกันบ่ มาปีละสองเทื่อเนาะให้เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพเนาะ
อืม
ให้เฮ็ดงานอยู่ บ่อยู่บ้านเจ้าของ
อืม จำจำ จำ
ไปถามหน่อยไง
หืม
ตอนจะไปเฮ็ดงานจะขึ้นฮอดบ้านบ่
มันก็ ขึ้นหอดเยอะ ขึ้นหอดแล้ว
แต่ว่ามันก็เมื่อยว่ะ
หืม
เมื่อยว่ะ
แต่ เฮาเฮ็ดจั่งใดเนาะเฮามีเงินเฮาก็ต้องเฮ็ด ยามเฮา ยามเฮา คือฮอดบ้านเฮาก็ไปเลาะ มันก็เลาะคือฮอด แต่บ่ได้เลาะไสดอก มีแต่มีมีแต่เวลาเฮ็ดงาน เปิดเพลงฟังว่าซั่นติ
เปิดเพลงดังก็ไห้วะ <laughs>
อืม อืม
แปลกเดะ ยามแบบว่ายามเป็นวัยรุ่นเนี่ยบ่อยากอยู่เรือนเบื่อแม่จ่ม
แม่น
บัดพอแบบเฒ่ามาไปเฮ็ดงานก็บ่ได้ถือว่าเฒ่าดอกก็มีอายุขึ้นแหน่ เป็นวัยทำงานก็คิดฮอดบ้าน
คิดฮอดบ้าน ก็คล้ายๆกันน่ะกับ เรียนหนังสืออยากปิดเทอมปิดเทอมอยากเปิดเทอม งงบ่นี่
หือ
<laughs>
ข้อยอยาก
โอ้บักกอกหวานเว้ย
ข้อยบ่ ข้อย
กอกหวานหวานเอาจ้ำเอา
ข้อยบ่อยากเปิดเทอมข้อยปิดเทอมแล้วจีบ
อืม พริกขี้หนู พริกขี้หนู
หือ ข้อย
คุมื้อนี้
เป็นกระเพาะอยู่ แต่บ้าก็มึงนั่งไว้โมเดลหยัง
<laughs> โอ้ย นั่งใจกับพิษเว้ย ผู้ใดเดินทางกลับบ้านก็ ขอให้เดินทางปลอดภัยครับ ปีใหม่นี่ครับพี่น้องครับ อยู่จังหวัดใดก็คอมเมนต์มาเด่นนำกันนี่นะครับเด้อ
ให้อยู่จังหวัด
หึก็อยู่จังหวัดอุบล อุบลราชธานี พี่น้องอยู่จังหวัดใดแน่ครับคอมเมนต์มาเด่นนำกันนะครับ อืม
กินคือหิวนี่
นัว
ไปลาวบ่ได้กินบ่
บ่
เป็นหยังกินข้าวโรยเกลือบ่ไปลาว
มันบ่ มัน มันบ่มีฝีมือเมียเฮ็ดให้กินก็เลยบ่แซ่บ
บ่ดากแหม บ่แม่นดอกญ้องกินก็ว่าแหน่อยู่ข้อยย้านบ่ได้คือ
บ่ได้ย้อง เว้าเรื่องจริง อืม อ่ะ สำหรับคลิปนี้ ก็ฝากไว้แค่นี้ครับยัง
เออ <chuckles>
ให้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  มาตบกันก่อน
<laughs>
มันมาแม่นยุ่งไงเว้ยมาตบ
เอ้าข้อยรับมุกนี่ข้อยรับมุกทันเจ้าเจ้าบ่ต้องมาอั่นดอก
เป็นบ้าป่ะ โอ้ไปแล้วครับบอกกันคลิปหน้า ให้หลายๆให้หลายๆ
ให้แล้วบ่แม่นให้ เจ้าว่าจะไปเมืองลาวนั่นว่ะ
หืม
คนเขาทุกข์ก็มีหลายวะ
อืม